สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เตรียมตัวให้ดีสิ่งดีๆนี้จะเกิดขึ้นกับคุณผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะ ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ การที่เรามาเจอกันนะไม่ใช่เหตุบังเอิญ แต่เป็นเพราะบุญภาวาสนาส่งให้คุณได้มาเจอคลิปนี้ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกัน หรือหากคุณกำลังท้อแท้สิ้นหวังกับชีวิต ก็ขอให้คลิปนี้นะสร้างพลังบวก สร้างพลังใจ ให้คุณก้าวเดินต่อไปข้างหน้า อย่างมีความหวัง แล้วก็มีแรงฮึดสู้กับการดำเนินชีวิตต่อไปนะคะนะแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้นะก็รับฟังอย่างมีสติฟังเป็นแนวทางนะชีวิตจะดีจะร้ายมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะเดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ นะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ Queen of Pentacles 7ถ้วยนะคะ Temperance Death อัศวินถือเหรียญ2ถ้วยนะคะ Wheel of Fortune Six of Swords ไพ่ World นะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย3ไม้เท้า ชีวิตดูจะมีความสมบูรณ์พูนสุขนะคะเนี่ยเป็นพลังงานของการมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบนะคะมีความสุขมากขึ้นนะหาเงินได้มากขึ้นหรือมีหน้าที่การทำงานที่มีความก้าวหน้านะเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นนั่นเองนะคะนะมีความโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวดูตัวคุณจะมีเสน่ห์มีออร่านะเป็นที่สนใจมากมายแล้วก็จะมีชื่อเสียงนะคะในสายงานที่คุณทำอยู่นะมีความโด่งดังนะคะในอาชีพที่คุณทำสำหรับใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับทางด้านการบันเทิงนะคะอาจจะเป็นดารานักแสดงเป็นนักร้องนะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆก็จะมีงานเข้ามาเยอะเลยนะคะหรือใครที่ทำงานอิสระนะก็จะมีงานนะมีลูกค้านะคะมาจ้างงานเราเยอะขึ้นก็อาจจะงานเยอะหน่อยนะแต่ก็จะนำมาซึ่งรายได้ที่งดงามมากๆเลยทีเดียวนะคะเนี่ย Queen of Pentacles อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือหัวหน้างานของเรา หรือคนในครอบครัวคนรักของเราก็ได้นะคะ ที่จะคอยช่วยเหลือนะคอย support เรื่องของการเงินเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆ หรือมีปัญหาเรื่องของการเงินเนี่ยนะก็สามารถที่จะเข้าหานะบุคคลเหล่านี้ได้ ที่จะคอยช่วยเหลือคุณดีมากๆ มีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยนะคะนะก็อาจจะเป็นคนในครอบครัวของเราคุณแม่นะคุณป้า คุณย่าคุณยายญาติผู้ใหญ่ของเราที่คอยดูแลนะเอ็นดูช่วยเหลือเราก็ได้นะคะ ถ้าไม่ช่วยเหลือเรื่องเงินก็อาจจะเป็น ช่วยเหลือในเรื่องของโอกาสนะคะในการทำงานโอกาสในการ หาเงินนะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะสำหรับชาวราศีธนูที่เป็นผู้หญิงนะก็จะเรียกได้ว่าเป็น working woman เลยนะคะ เก่งทั้งงานนอกบ้านและงานในบ้านนะงานนอกบ้านนี่ก็ทำงานได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องเลยนะคะทำงานดีนะคะ จนได้เป็นหัวหน้างานเลยก็ได้ หรือถ้าคุณ มีครอบครัวแล้วนะคะ คุณก็เป็นเปรียบเสมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้นะที่หารายได้นะคะ มาเลี้ยงดู คนในครอบครัวนะเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยก็ได้ มีดวงชะตาที่จะมีอำนาจบารมีนะคะ ได้เป็นใหญ่เป็นโต หรืออาจจะมีข่าวดีเรื่องของการทำงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นไปได้หมดเลยนะคะเนี่ยเรื่องการงานโดดเด่นนะการเงินก็ดูจะอู้ฟู่นะมั่งคั่งดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ความโชคดีนะความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ หากคุณขยันนะทำมาหากิน มันก็จะมีเงินมีทองมากมายเข้ามานะคะ รวมถึงโอกาสในการทำเงินเพิ่มขึ้นด้วยนะ ดวงการเงินนี่ถือว่าพุ่งทะยานดีมากๆ หยิบจับอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดนะคะ รวมถึงจะมีข่าวดีเรื่องของการเงินนะเข้ามาแบบรัวๆกันเลยนะคะสำหรับใครที่การเงินติดขัดมาโดยตลอดนะก็ถึงเวลาที่จะ ค่อยๆดีขึ้นนะคะ การเงินเริ่มที่จะฟื้นตัว หรือได้ปลดล็อกอะไรที่มันเป็นปัญหานะให้มันออกไป แล้วก็จะมีเงินมีทองเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะเนี่ยชีวิตของคุณมันกำลังเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะ มีการได้จบจากสิ่งที่มันไม่ดี สิ่งเลวร้ายต่างๆ อะไรที่มันไม่เหมาะกับเราไม่ดีกับเรานะมันก็จะ มาลายหายไปนะคะ แล้วก็จะนำมานะซึ่งเรื่องดีๆ สิ่งดีๆ ที่มันจะเข้ามาแทนที่นะรวมถึงคนดีๆ ก็จะเข้ามาในชีวิตของเราด้วยนะคะ อาจจะได้เจอเพื่อนแท้นะคะ เจอมิตรแท้นะหรือเจอเพื่อนคู่คิดที่จะมาคอยช่วยเหลือกันนะคะ มา เกื้อหนุนกันมาส่งเสริมซึ่งกันและกันก็ได้ หรือถ้าคุณทำธุรกิจก็อาจจะมีหุ้นส่วนนะคะ ที่จะมาช่วยบริหารกิจการให้ใหญ่โตขึ้นนะมาช่วยทำให้สภาพคล่องทางการเงินของกิจการดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะต้องทำงานแบบมีคู่หู นะทำงานแบบเป็นกลุ่มเป็นทีมเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะรวมถึงจะมีข่าวดีเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะมีโอกาสได้เจอคู่แท้นะคู่บุญคู่บารมีที่อาจจะเป็นคนที่คุณเฝ้ารอคอยมานานเป็นคนที่คุณอาจจะแอบชอบอยู่ก็ได้นะถึงคราวที่เขาจะเปิดใจนะรับคุณเข้าไปอยู่ในหัวใจก็ได้นะคะหรือถ้าเป็นความรักของคนมีคู่เนี่ยก็เป็นช่วงที่จะรักกันมากขึ้นนะมีความเข้าอกเข้าใจกันนะคู่ไหนที่คบหากันมานานก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการแต่งงานมั่นหมายการสร้างครอบครัวหรือคุณมีเป้าหมายชีวิตนะคะมีความฝันที่เหมือนกันนะมีความฝันที่ อยากจะมีครอบครัวที่มีความสุขนะคะอยากมีหลักทรัพย์ด้วยกันนะคะนะก็จะ มีความสมบูรณ์แบบนะในเรื่องของชีวิตคู่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะนะเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องของการทำงานที่มีความก้าวหน้านะการเงินก็จะดีขึ้นรวมถึงความรักก็ดูจะสดใสมีความสุขนะคะเนี่ย Wheel of Fortune ชีวิตของคุณมันกำลังนะหมุนเวียนนะคะจากที่แย่ๆอยู่มันก็จะดีขึ้นนะเราเกิดปาฏิหาริย์หรือถ้าดีอยู่แล้วมันก็จะดียิ่งขึ้นทวีคูณแต่ถ้าเราประมาทกับการใช้ชีวิตนะคะนะเผลอหลงผิดทำสิ่งไม่ดีหรืออาจจะใช้จ่ายเงินเกินตัวใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายสิ่งดีๆที่อาจารย์กล่าวมามันก็จะไม่เกิดขึ้นนะกงล้อแห่งความโชคดีมันก็คงจะไม่มีมาถึงเราได้นะคะดังนั้นนะไพ่อยากจะสื่อว่าทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะถ้าก่อนหน้านี้คุณมีความขยันนะคะทำมาหากินนะขยันทำงานไม่เกี่ยงงานนะรับรองเลยว่าความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณแต่ถ้าคุณขยันนะคะนะไม่มีความพยายามนะความสำเร็จมากมายมันก็คงจะไม่เกิดขึ้นได้นะดังนั้นทำอย่างไรได้อย่างนั้นจงเชื่อเลยว่าทำดีย่อมได้ดีเสมอนะคะการกระทำความดีคิดดีทำดีแม้ชีวิตของเราจะเจอเรื่องแย่ๆแต่มันก็จะผ่านไปได้เสมอมันเหมือนมีพลังวิเศษหรือมีพลังลึกลับที่คอยช่วยเหลือนะคะช่วยเหลือคุณอยู่ก็ได้นะแล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะอยู่เรื่อยๆนะใครที่ทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะคะนะก็จะประสบความสำเร็จดีมากหรือเจอปัญหาอะไรที่มันหนักหน่วงเพียงใดคุณก็เอาอยู่นะคะเอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์หรือจากที่คิดว่ามันจะผ่านไม่ได้นะมันแย่ละแต่สุดท้ายละมันก็ผ่านไปได้นะคะ ไพ่อยากจะสื่อว่าไม่ว่าคุณจะเจอนะปัญหาอุปสรรคชีวิตอะไรก็ตามมันย่อมมีทางแก้ไขมีทางออกเสมอเพียงแต่ว่าเราอย่าปิดกั้นความคิดตัวเองอย่าไปกังวลอย่าไปกดดันเกินไปอย่าไปเป็นทุกข์กับสิ่งที่มันผ่านมานะคะนะอย่าไป จดจ่อกับอนาคตมากเกินไปเราอยู่กับปัจจุบันอยู่กับความเป็นจริงนะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเชื่อเลยว่าอนาคตมันก็จะดีตามไปด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็โดดเด่นนะเรื่องของต่างประเทศนะคะนะเรื่องของต่างประเทศการเดินทางบางท่านนะคะอาจจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะไปทำงานนะไปทำภารกิจสำคัญอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะคะก็จะประสบความสำเร็จดีหรือบางท่านอาจจะไปเรียนต่อก็ได้นะสามารถที่จะสอบชิงทุนนะไปเรียนต่างประเทศได้นะไป ตามหาความฝันไปตามหาความสำเร็จนะคะนะในที่ต่างแดนก็จะประสบความสำเร็จดีมากๆเลยทีเดียวเหมือนคุณสามารถที่จะ control นะคะสิ่งต่างๆรอบตัวให้มันเป็นไปอย่างที่คุณต้องการนะสิ่งที่คุณวาดฝันไว้มันจะเป็นไปอย่างที่คุณนะคะ ภาวนาจิตภาวนาใจเอาไว้นั่นเองนะคะนะความสำเร็จมากมายก็กำลังจะเกิดขึ้นหรือถ้าเรื่องของการทำงานนะคะก็อาจจะต้องมีการติดต่อสื่อสารกับต่างชาติต่างภาษาหรือมีลูกค้าเป็นชาวต่างชาติเพิ่มขึ้นก็ได้นะคุณอาจจะต้องเรียนรู้นะคะเรื่องของภาษาต่างประเทศเพิ่มเติมนะคะเพื่อมา support กับการทำงานมาต่อยอดในเรื่องของการทำธุรกิจนะก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆกำลังพัฒนาตัวเองนะคะไปสู่ทางที่มันดีขึ้นนะก็อย่างที่บอกไปว่าชีวิตของคุณจะเติบโตก้าวหน้าเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะถ้าสิ่งแวดล้อมไม่เปลี่ยนนะคะคุณนั่นแหละที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะนะก็จะเป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีธนูนะในช่วงระยะเวลานี้นะคะเนี่ยชีวิตของคุณนะมันจะมีการขยับขยายนะคะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นจริงๆด้วยนะคะเนี่ยหรือถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวนะก็จะมีการขยับขยายนะคะกิจการร้านค้าให้มันใหญ่โตมากขึ้นอาจจะมีการเพิ่มสาขานะคะเพิ่มจำนวนพนักงานหรือเพิ่มสินค้าให้มันมีความหลากหลายหรือเพิ่มช่องทางในการ โปรโมทสินค้าเพิ่มมากขึ้นก็ได้ใครที่ทำธุรกิจที่ต้องใช้สื่อออนไลน์นะช่วงนี้ก็จะประสบความสำเร็จดีเยี่ยมเลยนะคะนะมันเป็นความสำเร็จที่มันเข้ามาแบบไม่ทันได้คาดคิดคาดฝันนะคะแต่มันก็มาจากความเพียรพยายามนะความตั้งใจของเราเองเราเคยพยายามอย่างไรขยันอย่างไรก็ขอให้ทำต่อไปนะเชื่อเลยว่าความสำเร็จมากมายนะคะสิ่งดีๆที่อาจารย์กล่าวมานี้มันก็จะบังเกิดขึ้นนะกับชาวราศีธนูทุกๆท่านนะคะนะความสำเร็จนะคะเงินทองมากมายก็จะเกิดขึ้นได้นะแต่เราก็ต้องนะลงมือทำนะคะต้องคิดต้องจัดการด้วยแล้วก็ก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จมันก็ต้องมีบทเรียนชีวิตนะคะนะต้องต่อสู้ต้องมีประสบการณ์ชีวิตที่มันอาจจะทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะคะที่เราสามารถนำมา ปรับใช้นะกับตัวเราให้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ทุกเรื่องที่มันเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดีเสมอเลยนะคะ และนี่ก็คือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้รับฟังอย่างมีสตินะคะ อย่าไปงมงายนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองนะทำอย่างไรได้อย่างนั้น เราทำดีย่อมได้ดีเสมอ เราทำไม่ดีเราก็ต้องได้รับผลของการกระทำนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn สามารถ กดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้นะคะก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองนะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการเฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ